ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ ดีบาล่าร่ำไห้เล่นต่อหน้าแฟนม้าลายนัดสุดท้ายนะ โดยเปาโลดีบาล่ากั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่นะฮะ หลังลงเล่นนัดสุดท้ายต่อหน้าแฟนบอลจูเวนตุสก่อนจะย้ายทีมในการจบฤดูกาลนี้ โดยดีบาล่าเนี่ยยืนยันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะว่าเตรียมจะแยกทางกับทางม้าลายจูเวนตุสในจนจบฤดูกาลนี้ ซึ่งสัญญาปัจจุบันสิ้นสุดลง ปิดฉากช่วงเวลา เจ็ด ปีนับตั้งแต่ย้ายมาทางปาเลโมในปี สองพันสิบห้า ซึ่งหัวหอกทีมชาติอาร์เจนตินาได้ลงตัวจริงในเกมกันโชเซราตรีที่เสมอลาซิโอไป สองต่อสอง ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้าย พร้อมกับรับเสียงปรบมือจากแฟนบอลม้าลายรอบสนามเลยนะ หลังจบเกมดีบาล่าคนนี้ถึงกับร้องไห้ตอนโบกมืออำลาแฟนบอลในสนามอาริอันสเตเดียมก่อนจะย้ายหลังจบฤดูกาลนี้ โดยนัดสุดท้ายม้าลายจะไปเยือนฟิออเรนติน่าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ เป็นว่างานนี้นะผมดีบาล่านะฮะไปจริงด้วย เพราะฉะนั้นแล้วฟรีเอเจนต์ช่วงนี้ใครจะได้เข้าไปต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ เอ็นคุนกูคว้ายอดแข้งบุนเดสซีซั่นนี้ โดยคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนกูกองกลางตัวรุกของทางแอร์แบริซิกคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมบุนเดสลีกาในฤดูกาลนี้ไปครอง โดยมิดฟิลด์ตัวทำเกมวัยสี่ปีรายนี้ สร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมที่การสอยตาข่ายไปทั้งสิ้น ยี่สิบ ประตูจากการลงสนามเวทีสูงสุดของเยอรมนีทั้งหมด สามสิบสี่ เกม และก็ยังทำได้อีก สิบสาม แอสซิสต์ด้วยกันนะ โดยแข้งทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้เอาชนะคู่แข่งลุ้นรางวัลอย่างทางโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ เออร์ลิงบาลฮาแลนด์ และก็แพทริกชิก ถือเป็นความสำเร็จที่ตอบแทนผลงานของเอ็นคุนกู หลังจากการระเบิดฟอร์มการเล่นในรายการนี้ เพราะนอกจากผลงานการเล่นในเวทีบุนเดสลีกาหากนับรวมทุกรายการ แข้งเลือดน้ำหอมทำไปทั้งสิ้น สามสิบสี่ ประตูจากการลงเตะทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด นัดสำหรับทางเอ็นกุนกูคงมีภารกิจกับทางไลซิกในรอบชิงชนะเลิศ เด เอฟ เบ โพคาว ซึ่งจะดวลไฟรบวกในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ โดยผลงานที่แข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ได้เข้าไปทีมดังของโจชังยุโรปนั้น แต่เชื่อได้เลยว่าไลซิกพร้อมรั้งตัวนักเตะเอาไว้กับทีม ซึ่งตอนนี้มีสัญญาไปจนถึงช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ กันเลยทีเดียวนะ นะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกัน ว่าจะเป็นเช่นไรเพื่อแมนยูอยากจะสอยเขาเพิ่มเติมไหม อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ดอร์ทมุนด์เตรียมจะปล่อยอาคานจี้ช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมานูเอล อาคันยีเตรียมจะย้ายออกจากทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังแนวรับวัยหกปีรายนี้ปฏิเสธที่อยากขยายสัญญากับทีมเสือเหลือง โดยเซบาสเตียนเคลผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยืนยันนะว่ามานูเอล อาคันจีไม่ต้องการจะขยายสัญญาและก็ทีมเสือเหลืองเองก็กำลังจะปล่อยเซนเตอร์ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ย้ายสังกัดในช่วงซัมเมอร์นี้จากการเปิดเผยของวาสเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยอาคันยี่นั้นยังอยู่ภายใต้สัญญาจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม แต่กองหลังวัยสิบปีรายนี้ไม่ต้องการทำข้อตกลงใหม่ดังนั้นทีมเสือเหลืองจึงต้องหาทางปล่อยแข้งชาวสวิสย้ายสังกัดในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียนักเตะแบบไม่มีค่าตัวในช่วงปีหน้าหลังอาคันยี่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางแมนยูรวมถึงจูเวนตุส ที่กำลังมองหาตัวแทนของจอร์โจ คิเอรินีโดยมานูเอลมีสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสาม และไม่ต้องการจะขยายสัญญาตอนนี้ยังไม่มีอะไรใหม่เรานั้นกำลังติดต่อกับเขาและตัวแทนของเขาอย่างใกล้ชิดและกำลังรอดูกันว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นในตอนนี้ อาคันยี่ย้ายจากทางบาเซิลมาค้าแข่งกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด เขาเป็นหนึ่งนักเตะที่ทำผลงานได้สม่ำเสมอของทีมเสือเหลืองในฤดูกาลนี้ดังนั้นการสูญเสียกองหลังไว้โชคปีจึงเป็นเรื่องใหญ่สำหรับสโมสรแต่พวกเขาก็เตรียมพร้อมไว้แล้วด้วยการเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทางนิคาสซูเล่และก็นิโคชอตเทนเบิร์กจากทางไบเยิร์นมิวนิกและก็ไฟส์บวกตามลำดับเหมือนกันนะนะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีครับ หากจีบสำเร็จส่องสามแผนเทนฮากถ้าแมนยูได้เดยองนะ โดยคาดการณ์สามแผนในการเล่นที่เอริกเทนฮากกุนซือใหม่ของแมนยูจะนำมาใช้รองรับแฟรงกี้เดยองหากมิดฟิลด์ดัชย้ายจากทางบาร์ซ่าสู่โรงละครแห่งความฝันหมายล่าสุดกองกลางชาวดัชนี้จะตกเป็นข่าวไม่รับเงินค่าเหนื่อยที่ต้นสังกัดค้างชำระกว่า หก ล้านปอนด์โดยหวังจะให้บาร์ซ่าไม่ขัดขวางในการย้ายไปเล่นกับทางแมนยูในครั้งนี้นั่นเอง โดยแม้ว่าทีมเรือใบสีฟ้าจะดูมีภาษีมากกว่าหลังจากที่ทางสื่อจอมแฉ รายงานข่าวมาว่าแฟรงกี้เดยองกองกลางชาวดัชของบาร์เซโลนาพร้อมสลักค่าจ้างจำนวน หก ล้านปอนด์หรือราว สองร้อยหกสิบ ล้านบาทเพื่อจะย้ายไปเล่นกับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็ตกเป็นข่าวก่อนหน้านี้นะว่าก็มีโอกาสที่จะได้แฟรงกี้เดยองมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกันโดยค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันสิบ ล้านบาทกันเลยทีเดียว ซึ่งหากเดยองย้ายมาอยู่กับทางแมนยูก็จะได้มาร่วมงานกับทางเอริกเทนฮากกุนซือคนใหม่ของปีศาจแดงอีกครั้งหลังทั้งคู่เคยร่วมงานกันที่อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมขณะที่แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นเมืองผู้ดีได้คาดการณ์สามแผนการที่ในการเล่นที่เทนฮากจะนำมาใช้หากเดยองย้ายมาเข้าถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดดังต่อไปนี้ เริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกันระบบ สี่สาม สาม แท็กติกนี้เทนฮากใช้ประจำตอนคุมอาแจ็คและก็มีโอกาสสูงที่กุนซือชาวดัชจะนำมาใช้กับทางปีศาจแดงโดย สิบเอ็ด ตัวจริงให้ดาบิด เดเคอา นายทวารสเปนิชเฝ้าเสาส่วนแผงแบ็กโฟร์นั้นให้จิเอโก้ ดาโลดยืนแบ็กขวาลุคชอประจำการฝั่งซ้ายขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กจะใช้แฮร์รี่แม็กไกวร์กับทางวิกเตอร์ ลินเดอเลิฟ ขยับขึ้นมาที่สามกองกลางจะใช้เฟร็ดเป็นมิดฟิลด์ตัวรับยืนอยู่หลังเดยองกับทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่คอยทำหน้าที่ปั้นเกมให้กับทางเจดอนซันโชคริสเตียโน โรนัลโดและก็มาคัส แรชฟอร์ดสามประสานแดนหน้า ต่อมา สอง ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หากเทนฮากใช้แทคติก สี่ สอง สาม หนึ่ง อย่างที่แมนยูชอบใช้ในช่วงหลังก็จะได้เดยองยืนเป็นมิดฟิลด์คู่กลางคอยตัดเกมร่วมกับทางเฟร็ด ขณะที่สามแนวรุกใช้แอนโทนี เอรังกาเล่นร่วมกับทางบรูโน่และก็ซันโชโดยมีทางบรูโน่นั้นรับบทเป็นกองหน้าเจ้าเป้า ต่อมาข้อที่สามระบบ สี่ สาม สาม เดยองยืนยันรับตัวจริงนะ หลายครั้งที่เล่นกับทางบาร์ซ่านั้นเดยองสามารถถอยไปรับบทกองกลางตัวรับให้กับทีมในระบบ สี่ สาม สาม และเทนฮากก็สามารถใช้มิดฟิลด์เพื่อนร่วมชาตินี้มาทำหน้าที่ในทีมปีศาจแดงเช่นเดียวกันส่วนกองกลางที่จะยืนสูงอาจจะส่งเจมส์การ์เนอร์ดาวรุ่งมาเล่นร่วมกับทางดอนนี่ฟอนเดอร์บีกที่จะกลับมาจากการไปเล่นยืมตัวกับทางเอฟเวอร์ตันและก็สามารถร่วมกับงานกับเจ้านายเก่ากันอีกครั้งขณะที่สามแนวรุกจะใช้ซันโชเล่นทางฝั่งขวาส่วนบรูโน่เล่นทางฝั่งซ้ายคอยสนับสนุนให้บรูโน่ทะลวงประตูคู่แข่งในครั้งนี้ก็เป็นได้อ่านะผมเป็นว่างานนี้ปั้นทีมขึ้นมาใหม่นะฮะก็ต้องใช้เวลากันหน่อยก็แล้วกันเพราะฉะนั้นอะไรดีสุดก็คือกำลังใจนั่นเองให้กำลังใจพวกเขาเยอะๆนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ไม่ยอมน้อยหน้าแมนซิตี้หรอกนะหึ่งแมนยูทุ่มคว้าหอกนาโปลีเสริมคม โดยแมนยูตกเป็นข่าวจ้องจะดึงวิกเตอร์โอซิมเฮมศูนย์หน้าทีมนาโปลีมาร่วมชายคาในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่แมนซิตี้ทีมร่วมเมืองได้ตัวเออร์ลิงเบลฮาแลนด์หัวหอกทีมชาตินอร์เวย์จากทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาเสริมศักยภาพในครั้งนี้ โดยแมนยูนั้นจะได้เอริกเทนฮากกุนซือมากฝีมือของทีมอาแจ็คอาร์มสเตอร์ดัมมากุมเมืองเฉียนสู้ศึกในเส้นหน้าแทนที่ทางรับรังนิกผู้จัดการทีมคาตาทัพชาวเยอรมนีซึ่งจะหมดหน้าที่และก็จะเปลี่ยนไปรับภาระที่ปรึกษาของสโมสรเป็นเวลาสองปี ต่อการมาของนายใหญ่ชาวฮอลแลนด์เป็นที่เชื่อกันว่าเขาโลกขุนพลผีแดงออกจากสโมสรซัมเมอร์นี้มากถึง สิบสอง รายเพื่อเปิดทางให้กับนักเตะใหม่ที่จะย้ายมาแทนที่โดยเทนฮากมีแผนจะเซ็นสัญญากับพ่อค้าแข้งคนใหม่ทั้งในและก็แผงหลังแผงกลางและก็แผงหน้าโดยเฉพาะตำแหน่งหัวหอกมีการเปิดเผยว่าเขาเนี่ยเล็งดาวยิงทีมนาโปลีเอาไว้แล้วซึ่งตามการรายงานข่าวจากทางกาเซต้าเดโลสปอร์ตสื่อเมืองมักกะโรนีเป็นที่ระบุแล้วว่าทีมลูกหนังของเซเรีย พร้อมเปิดทางให้โอซิมเฮมย้ายสังกัดได้ด้วยค่าตัวอยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านปอนด์หรือราว สามพันหกร้อยสิบ ล้านบาท แถมมีการกะเกงว่าศูนย์หน้าทีมชาติไนจีเรียสนใจจะเซ็นสัญญากับทางผีแดง ห้า ปี โดยเขาได้ค่าแรงสัปดาห์ละ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ปอนด์หรือราวประมาณ หกจุดสอง ล้านบาท สูงกว่าที่รับกับทางนาโปลีเป็นเท่าตัว มีการเปิดเผยแล้วว่าแมนยูต้องการจะคว้าตัวดาวยิงคนใหม่มาร่วมทัพ เนื่องจากพวกเขาจะเสียอองโตนี่มาซิยานกับทางอิสันคาวานี่ในช่วงซัมเมอร์นี้ และหวังจะให้มีคนมาแบ่งเบาภาระอันแสนหนักอึ้งของคริสเตียโน โรนัลโด ขณะเดียวกันปีศาจแดงไม่อาจจะอยู่เฉย เนื่องจากทางเรือใบสีฟ้าอลิร่วมเมือง ประสบความสำเร็จในการเสริมทัพด้วยการเซ็นสัญญากับทางฮาแลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่ส่งผลให้ทีมดังแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ด จำเป็นจะต้องจ่ายตลาดยกระดับทีมให้ทัดเทียมกับเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงของเราด้วยเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันคาดกันว่ามีความเป็นไปได้ที่แมนยูจะหวังลดค่าตัวโอซิมเฮมด้วยการยื่นมักซิยานสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสให้ย้ายสลับขั้วไปค้าแข่งกับนาโปลีในครั้งนี้ก็เป็นได้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ